เคยทำมาก่อนไหมครับ เคยรู้จักข้าวเกรียบลอยน้ำมาก่อนไหมครับ ไม่เคย
จับแต่ข้าวเกรียบปากหม้อ
อ๋อ อ่า มันจะคล้ายๆกันเนาะ มันไอไอน้ำคล้ายๆกัน
แต่อันนี้จะเอ่อกลิ่นรสชาติจะคล้ายๆเอ่อทองม้วนสด แต่ไม่เหมือนนะคะ แต่ไม่เหมือนแต่คล้ายๆ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าถ้าเราหยอดหยอดหนาไปเนี่ย มันก็จะหยอดมากมันก็จะหนาใช่ไหม
มันก็จะหนาไป
อืม
เอาเอาอันนี้ลงไปไม่สามารถบินได้เลยนะ
ได้ยังเอ่ย
มันห่อห่อห่อแบบยาวๆขนาดน่ะห่อยาวๆแล้วก็แป้งนุ่มๆอ่ะ
โอเค พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ทองม้วนสด เออ นั่นแหละทองม้วนสดสดใช่นั่นแหละแป้ง
เดี๋ยวเป็นไรพี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หยิบให้อ๋ออ๋อถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปใช่ไหมได้ครับ
เคยจำพวกเคยเคยจำพวกเคยพี่เดี๋ยวไอ้เจ็บข้านี่.